ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ Nestrilite ทางช่อง Nestrilite และ108แชร์นะครับ จริงๆ ไม่เชิงว่าเป็น Nestrilite นะครับ เป็น Nestrilite ด้วยก็ได้ แล้วก็เป็น รีไซเคิลด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้มาเน้นเรื่องสิ่งที่มันบรรจุอยู่ในขวดเหล่านี้ นั่นก็คือโปรไบโอติกนะครับสำหรับเรานี่ตอนนี้คือเป็นเครื่องดื่มที่ รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากที่สุดแล้วนะที่หาได้จากร้านสะดวกซื้อนะครับ แต่ว่าเราอย่างที่บอกคือไม่ได้จะมาเน้นเรื่องโปรไบโอติกนะ ประโยชน์ของมันเนี่ยมีมากมายลองไป search ดูนะครับ เรื่องของการดูดซึมอาหารการขับถ่าย สมองนะครับ ผิวพรรณการดูด พูดไปแล้ว <laughs> ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ แต่ว่าเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ packaging นะซึ่ง แล้วก็เปรียบเทียบเรื่องของราคาให้ฟังด้วย อันนี้คือเท่าที่เราสามารถหาได้ ใน ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านนะครับจริงๆมันมีอีกแบรนด์หนึ่งก็คือ D7 นะ มันบรรจุอยู่ในกระป๋องอลูมิเนียมนะครับ คล้ายๆแบบเครื่องดื่มบรรจุกระป๋องโค้กแคนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันหาซื้อไม่ได้นะ <laughs> รู้จักเพราะว่าเพิ่งดูซีรีส์เรื่อง รักไม่รู้ภาษาจบนะซีรีส์วายนะ ไปหาดูได้ <laughs> แล้วก็จะอยากกินกับเขานะ ตาม โฆษณาตามกลยุทธ์ทางการตลาดนะตกเป็นเหยื่อการตลาด โอเคนะ มาว่ากันด้วยเรื่องของอันนี้ เดี๋ยวเราเรียงตามประโยชน์แล้วกัน เอ้ยตามที่เราชื่นชอบ จาก วัสดุที่ใช้ทำแพคเกจจิ้งนะครับ <coughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ อันดับแรกซึ่งเราเพิ่งเคยเห็นเมื่อวานแล้วก็ซื้อมาลองทานนะครับ นั่นก็คือ P80 เนาะอันนี้ครั้งแรกที่เห็นแบรนด์นี้ก็คือจากซีรีส์วายเช่นเดียวกันจำเรื่องไม่ได้นะครับ แต่ว่าอันนั้นมันเป็นน้ำลำไยผสมโซดาธรรมดา แต่ว่าอันนี้คือเป็นคอมบูชานะครับ ก็ โปรไบโอติกนะที่นี้คืออยู่ในรูปแบบของคอมบูชานะครับ ก็คือชาหมักนะ รสชาติอร่อยนะครับ คือแบบว่ามันจะเป็นความชาๆ แล้วก็มีเปรี้ยวๆ มีซ่าๆนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่ว่าชอบอร่อยแล้วก็ กินแล้วรู้สึกไม่ผิด รู้สึกว่ามีประโยชน์นิดนึงอะไรเงี้ยนะแต่ว่ามันจะดีกว่าถ้าเราสามารถนำ บรรจุภัณฑ์ของเขาเนี่ยไปต่อยอดจะด้วยการรีไซเคิลได้อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งอันดับแรกเลยต้องยกให้อันนี้นะครับลองก้า P80 ลองก้าคอมบูชา ลองก้าคอมบูชานะครับ ก็อันนี้ packaging เป็นขวดแก้ว ข้อเสียคือ เราจะไม่ได้พูดลึก เราจะไม่เปรียบเทียบเชิงลึกว่ามีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตกี่ตัวกี่ตัวอะไรเงี้ย รวมทั้งรสชาติอะไรเงี้ยเราจะไม่พูดนะครับ เพราะว่า มันเราไม่รู้ <laughs> รสชาติก็แล้วแต่คนชอบเนาะอ่าฮะโอเค แล้วก็อันนี้คือรีไซเคิลได้เกือบ 100%เลยยกเว้นอันนี้ที่เป็นแบบ พลาสติกธรรมดาธรรมดา แล้วก็ฝาซึ่งจริงๆก็รีไซเคิลได้แต่ว่าต้องแบบไปแกะแยกไอเนี่ย ตัวรองฝาเนี่ยก่อนนะ ตัวที่แบบทำให้มันไม่หกออกก่อนอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้แต่ข้อเสียก็คือราคานะครับ ราคาสูง ขวดละ 39 บาท เนี่ย นะครับ แล้วก็ตัว D7 ที่พูดถึงหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นข้อมูลวันที่ เดือนเมษาปี 2024 นะครับ ก็คือข้อมูลที่ค่อนข้างจะเป็นปัจจุบัน แต่ว่าทำไมเซเว่นสาขาเมื่อคืนไม่มีก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวขอรับโทรศัพท์แป๊บนึง ต่อนะครับ อันนี้คือ D7 ที่พูดถึงนะครับ อันนี้คือภาพที่เพิ่งถ่ายเมื่อวันเดือนเมษานี่แหละ เดือนนี้เลยนะ วันนี้วันที่ 4 เมษาเนาะ ปี 2024 นะ ราคา โอ้ราคาแอบแรงนะ กระป๋องละ 30 บาทเหรอ อ่าฮะ แต่ว่าเป็นคอมบูชาเหมือนกันที่อยู่ในกระป๋อง ซึ่งกระป๋องก็คือรีไซเคิลได้แล้วก็ราคาดีด้วยนะครับ ถ้าเอาไปขายนี่คือกิโลละ 45 บาทนะแถวเรา แต่ว่ามันเบานะ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ <coughs> ตัวต่อมา ไม่ได้ระบุว่าเป็นขวดเพชร แต่ว่ามันเป็นขวดเพชร แต่ว่ามันมีการเจือสีเข้าไปในขวดนะครับ เกือบจะดีแล้วอันนี้นะ ราคาก็ดีด้วย เดี๋ยวให้ดูราคานะครับ มันชื่อว่า Bush Kombucha นะ เกือบจะดี แต่ว่ามีการเจือสีเข้าไปในขวดนะ เจือสีเข้าไปในขวด ในวัสดุที่ใช้ทำขวดแล้วยังไงก็คือมันจะเวลาเอาไปรีไซเคิลเนี่ย มันต้องหาเพื่อนที่แบบว่าเป็นขวดสีเดียวกัน ซึ่งมันหายากนึกออกปะ <laughs> แล้ว ถ้ามันน้อยการรีไซเคิลเนี่ย มันต้องใช้พลังงานใช้ทรัพยากรนะครับ ในการรีไซเคิลนะ ซึ่งมันก็ไม่คุ้มนะครับในการที่จะทำอะไรเงี้ย ถ้าจะลักไก่เอาไปใส่กับ ขวดเพชรนะ สีใสๆที่ไม่มีสีนะครับเขาเรียกขวดใสนะร้านขายของเก่า มันก็จะทำให้เพื่อนแต่สีเพี้ยนนึกออกปะประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่นิยมทำกันนะ อันนี้ราคา
เอิ้นคนมาทำสิให้ค่าจ้างเขาเลยเหรอ
ดีราคา 25 บาทนะครับ เท่ากับตัวสุดท้ายที่ หลายๆคนน่าจะเกือบทุกคนรู้จักกันนะครับ ส่วนตัวเราก็ซื้ออันนี้กินบ่อยที่สุด เพราะว่ามัน มันขวดใหญ่ดี แล้วก็หาซื้อง่าย แล้วก็รสชาติที่คุ้นเคยนะครับ แต่สิ่งที่ทำไม่ได้ สิ่งที่ข้อเสียก็คือ รีไซเคิลไม่ได้เลย คือไม่ได้เลยจริงๆ ไม่มีสัญลักษณ์รีไซเคิลปรากฏบนขวดบนบรรจุภัณฑ์นี้เลยนะครับ ซึ่งก็แบบวอนผู้ประกอบการ วอนเจ้าของแบรนด์ต่างๆ อะไรอย่างนี้นะ ช่วย concern เรื่องนี้นิดนึงนะ เพราะว่าถ้าทำได้เนี่ยมันจะได้ใจของคนที่ love นะครับ เป็นคอมบูชา lover อะไรเงี้ยอย่างเราเนาะแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมอย่างเราเนี่ย คือมันจะแบบว่าได้ใจมากเลย โอ้โหแล้วเขามีโปรโมชั่นบ่อยๆด้วยก็คือ ขวดเท่านี้ขวดใหญ่กว่าอันนี้ใช่ปะปริมาตรเท่าไหร่เนี่ย310อันนี้310อันนี้335นี่เยอะกว่าคุ้มกว่านะครับ แล้วก็มีโปรอีกนะที่บิ๊กซีเนี่ย แต่ว่า ไม่ได้มีตลอด คือซื้อขวดละ25แต่ถ้าซื้อ2ขวดก็คือลด2บาทอะไรประมาณนี้นะฮะโอเค ก็อันนี้คือแบบเก็บขวดเนี่ยจนแบบ จนลาขึ้นเนื้อออกปะเพราะว่าเก็บข้อมูลอยู่นะครับ รู้สึกว่าตัวอย่างมันน้อยเกินอะไรเงี้ยและในที่สุดเราก็ได้มาเจอ the best นะของเรื่องของการ recycle นะของแพ็กเกจของการใช้ packaging ที่ recycle ได้เกือบ 100% อะไรเงี้ยนั่นก็คือ P80 ลองก้า คอมบูชาลองก้า เย้ <laughs> ไปลองกันได้ราคาแรงนิดหนึ่งนะครับ โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ เสียงแบบอนอัวมากเลยตอนนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิม ชอบไลค์ใช่แชร์แคร์ซับนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ